สบายดีทักทายสบายดีเวททุกคนทักทายสบายดีเอฟซี FC ของหนาทุกคนเด้อเมื่อนี้กะอากาศฮ้อนห้อนคือเก่าทุกคนฝนตกเมื่อเช้านี่แต่ว่าสวยๆมาหน่อยหนึ่งเลยมันแบบมันมีแดดนะมันก็เลยฮ้อนห้อน,อน,อนเขาก็เลยว่าชิวาจาังเลยเขาลิ่นโทรศัพท์อยู่นะก็เลยไปเห็นห้านหนึ่งเผื่อเอาลงโซเชียลล้วกะ คือว่าเป็นตายอยากไปเบิ่งบรรยากาศดีดีบ่อนไทยฮู้งงามๆทุกคนก็เลยว่าสิพาทุกคนไปเบิ่งก็เป็นจังไดสิเป็นคือในฮูบที่เผื่นนอารงบอบรรยากาศดีบอที่ตามชมเด้ทุกคน้ายาหัวบรรยากาศดีสําได น,นี้เราก็ได้มาฮอน้าะแล้วทุกคนตอนนี้เรากำลังจะสร้างเรากำลังเบิง่งเมนูเรากำลังจะสร้างเป็นไงล้วเาคาขับไปเบิ่งภายในกันเลยเลยทุกคนเอาคาปูชิโน,น่เลยเป็นเชียวนะไมนยุ่งไม่ยุ่อะไรพว,วกี้เปชิมกันเลยมั้งชานมไต้หวันมีชานมอกไอดโลโกโก้ซาเขียวชาไทายเกือกหอมฮะแย่หมดสตอเบอรี่

ยายมีพวกเป็นยายเล้ยายมีงามขนาดทุกคนทันมาตะเลงยี่สิค่ะบรรยากาศดีๆบ่อดในหูเต้เขาเข้าบัดตอนแรกเขาคือสิบะเด้มาเพราะว่าเขาบ้านใกล้ทุกคนบันนอกบรรนนาเข้ามาในเมืองอันนี้อยู่ไกล้โพดนั่งอยู่ใ่ดีเนาะแมน ก็ขาดอยู่เลยเนาะเข้ามาตอนแรงๆเนาะชิวๆดีเนาะว่าตอนนี้แหละมันเป็นแบบห้อนๆลายเพราะว่ามันยังแดดอยู่เข้ามาตอนจักโมงเดี่ยวตอนทีมันแบบเที่ยงเที่ยงเ่ยงเนาะสิบสองโมงเข้ามาหอดตอนสิบสองโมงทุกคนพ่าห่อนแหงเลยแม่ นี่ทุกคนได้แล้วคาปูชิโน่ที่เราสั่งยางมาซีนกันเลยทุกคนมาเสียบบอเป็นไลยทุกคนเบ่งในเบ่งบรรยากาศในหานเป็นตามมวมงานบอ,มอแม่นง,งามบอเพราะว่าขั้นวาเอามาตอนแรงมันจะมันจะดีกว่านี้อันนี้ต่างตัวเอามาตอนสวยและมันเด่นมาได้ทุกคนห่อนๆเย็นๆเมื่อน เมื oh, oh, oh. ่อนี้เมื่อนี้บปได้ไปหันเจนนิดหน่อยซ้ำอยากมาลองหันใหม่เพราะว่าดินนเราละซ์ไปแล้วก็อากาศมันฮอนนะเขาพอดีเห็นผืนนลงโซเซียลของยินบอลงามๆเหมือนกันก็เลยเขียวส่วนไอ้สายลมผืนพามาเพราะว่าฮาบงสถานที่ก็เลยให้อายผืนพามามาทั้วทุกคนเน้ะลองเตรีนมบอ แซ่บอะไรแซ่บแซ่บแตะวันเบ่หวานอะไต่ว่าแซ่บอยู่แต่ว่าหวานแบบ,บมันเบ่หวานแห้งนะเขาเป็นคนหมักกินหวานแห้งไปดิอันนี้มันเบ่หวานเป็นไหนเมื่อไน,นเขาได้มาตะแลงเขาสิมาถ่าย,ยา <c oughs> ทุกคนเบิ่งเลยเพราะเมื่อนี้นะมันยังห่อนโพด มันยังั่งชิวๆกับบัปันเลยจังนั่งกเบมือแหละมันหอนแหงมนะแม่มันหอนเกินเดี๋ยวมือหนนะ่เขาเฮาคันเฮาได้คันเฮา,ามีเวลาเฮาได้มาหลีดตอนแรงๆแบบคำๆน้อยหนึ่งเลยเขาชนะไดุ้กคนเบิกใหม่เอเพราะว่ามาตอนนี้ยังบุมีไครจากคนเลย <c oughs> นี่จะเอาสองคนเองยังว่างเปล่าอยู่เพราะว่ามันยังแดดแหงบัมีไครมา เขาก็อยากมาลองงานใหม่เชียงแหมกินวานไลนจอกแรกิดแล้วทุกคนจะบงกินไลายเด้อจอกเดียว<ด>ก็พอกินโบ,บมีเงินจ่ายเบิดเดียวเขาสิให้อันบบอยู่นี่บ่างคือไอเดียวเขาสิเดียวจะคองหานเขาส่เก็บทีเอี้กิบนบ่ได้แม่นเก็บฟองเก็บยังบ่ได้ก็กินสำเฮามีพอ มื่อหนเขาจึงมาไหมเอาได้หูหานเลยเมื่อหนเขาจึงสิมาตอนแรงๆเลยสีมาถ่ายทุกคนเบ่งตอนมีคนหล่บาโดนทุกคนยังสิมาอีกอยู่เมื่อนี้มาลองทางจะสือ่อว่าเป็นจังได,ด้หันอะใสสแบบนี้หูเล้ยววันนี้แต่ไหนสิพาทุกคนมาเบ่งใหม่สิได้พากันกลับไปได้ทุกคนเบิดเลยได้บันกลับอีหย่างกับหอนมงเฮ็ดเวียเ่ยงแน่เฮากลับมาซ้าโพก เพื่อจะได้มาเป็นยังเป็นยังเพื่อจะได้มาบ่เป็ยังสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วทุกคนคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อบ๊ายบาย